วันนี้ สอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดร.สาธิต ปิตุเตชะ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข เป็นประธานพิธีลงนาม ข้อตกลงความร่วมมือเพื่อการพัฒนาคุณภาพ สถานพัฒนาเด็กปฐมวัยด้านสุขภาพ สี่ ดี เขตสุขภาพที่ เจ็ด ณ สถานส่งเสริมพัฒนาการเด็กปฐมวัย ศูนย์อนามัยที่ เจ็ด ขอนแก่น โดยดร.สมศักดิ์ จังตระกูล ผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น กล่าวต้อนรับ และนายแพทย์สุวรรณชัย วัฒนายิ่งเจริญชัย อธิบดีกรมอนามัยกล่าวรายงาน และประธานในพิธีลงนาม ดร.สาธิต ปิตุเตชะ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข กล่าวให้โอวาทและมอบนโยบาย การส่งเสริมคุณภาพสถานพัฒนาเด็กปฐมวัยด้านสุขภาพ สี่ ดี และลงนามข้อตกลงความร่วมมือ สิบสอง องค์กร เพื่อพัฒนาคุณภาพสถานพัฒนาเด็กปฐมวัย สี่ ดี เขตสุขภาพที่ เจ็ด ในการนี้ผู้แทนจากศูนย์พัฒนาเด็กเล็กได้นำเสนอผลการพัฒนาคุณภาพสถานพัฒนาเด็กปฐมวัย สี่ ดี ด้วย และในโอกาสนี้ศูนย์อนามัยที่ เจ็ด เปิดอาคารสถานส่งเสริมพัฒนาการเด็กปฐมวัย หลักสูตรภาษาอังกฤษ และการรณรงค์สัปดาห์ส่งเสริมพัฒนาการเด็กปฐมวัยและอาหารตามวัย โดยนายแพทย์ชาตรีเมธาธราทิพย์ ผู้อำนวยการศูนย์อนามัยที่ เจ็ด ขอนแก่น กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ของการเปิดอาคารสถานส่งเสริมพัฒนาการเด็กปฐมวัย ประธานในพิธี ดร.สาธิต ปิตุเตชะ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข กล่าวให้โอวาท และเยี่ยมชมกิจกรรมรณรงค์สัปดาห์ส่งเสริมพัฒนาการเด็กปฐมวัย อาหารตามวัย และกิจกรรมพัฒนาเด็กปฐมวัย ตามมาตรฐานสถานพัฒนาเด็กปฐมวัยด้านสุขภาพ สี่ ดี ศูนย์อนามัยที่ เจ็ด ขอนแก่น เป็นอีกหน่วยฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ในจังหวัดขอนแก่น ดร.สาธิต ปิตุเตชะ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข และคณะผู้บริหาร เยี่ยมชมศูนย์ฉีดวัคซีน และร่วมออกกำลังกาย เซฟปอด รอดโควิด พร้อมทั้งมอบโล่เชิดชูเกียรติ กิจกรรมก้าวท้าใจซีซั่นสาม โดยมีนายแพทย์สาธารณสุขจากสี่จังหวัด ในเขตสุขภาพที่ เจ็ด รับมอบโล่ในครั้งนี้ด้วย